จะจะ Gssspotted
หืม
ん
หืม ไอ้ไก่อะไรกันนะ เด็กที่ไหนวะ หืมเด็กยืนอยู่คนเดียวมันไม่ปลอดภัยนะ อืม
おい。
เฮ้ย นี่เนี่ยไม่ใช่ที่สำหรับเด็กที่มายืนอยู่คนเดียวนะมันไม่ปลอดภัยกลับบ้านไปหาแม่มึงไป ผมไม่อยากกลับ ผมไม่ชอบแม่เวลาแม่โกรธ
ん
หืม แม่โกรธเหรอ ครับ ผมอยากจะซื้อ ของจากตู้นี่ แต่ว่า super super cool vending machine อ่าหมายความว่าไงอยากซื้อของจากตู้ไม่ใช่ตู้นี้เหรอ
ううん。
อืมไม่ใช่อ่ะ มันใหญ่กว่านี้มากเลยฮะ ว่าว่ามีแสงเต็มหมดแล้วก็โหเท่มากๆเลย แล้วแม่เธอโกรธเพราะอะไรอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ แม่น่ะน่าเป็นคนน่ารักเสมอเลยแต่แต่แม่โกรธมากแม่น่ากลัว โอเค เอ่อแล้วยังไงต่อ แม่ผมออกไปผมก็เลยขึ้นรถไฟมาที่นี่ฮะ อ๋อมาคนเดียวเหรอเนี่ย อืม นั่นเจ๋งใช้ได้เนี่ย นับถือเลยว่ะไอ้หนู <laughs> ผมอะทำงานบ้านเก็บตังค์มาตั้งนาน ดีแล้วล่ะ <laughs> เด็กอย่างนายเนี่ยเก็บตังค์ได้ถือว่าสุดยอดเลยนะ อือ ผมทำงานหนักมากเลยนะกว่าจะมาถึงจุดนี้ แต่ ว่าไงเหรอ ผมอยากจะได้อะไรสักอย่างจากตู้นั้นอ่ะ อ่ะแต่มันมันอยู่หลังหลังซอยฮะมืดแล้วก็น่ากลัวมาก
うん。
เออ หลังซอยน่ากลัวจริงๆสำหรับเด็กที่อยู่คนเดียว เอาละ อืม ฉลาดแล้วล่ะที่ไม่เข้าไปคนเดียว ครับ ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะอุตส่าห์มาถึงที่นี่แท้ๆ เออ เด็กคนนี้อยากได้โซดาขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย สงสัยต้องไปด้วยซะหน่อยละ โอเค เธอชนะเด็กน้อยเดี๋ยวฉันจะไปซื้อของให้ เธอน่ะยืนอยู่ตรงนี้โอเคไหม ว้าวจะไปซื้อให้เหรอฮะขอบคุณนะ <laughs> ไม่คิดเลยว่าจะมีคนดีใจขนาดนี้ เอาละแล้วไอ้ตู้สุดวิเศษนี่มันอยู่ตรงไหนล่ะ อืมอยู่ทางนี้ฮะ
おい。
เฮ้ย <laughs> ใจเย็นๆก่อน นั่นแหละอยู่ในอยู่ในนั้นนะฮะโอเค นั่นไงตู้นั้นอะเฮ้อ
何？
ไหน โอ้ yes <laughs> มึงเก็บตังค์มาตั้งนานเพื่อสิ่งนี้เหรอเนี่ย
おい。
เฮ้ยเออไอ้ตู้ที่นายหาอยู่น่ะ มันใช่อันนั้นเหรอ <laughs> เออ เออมีอะไรแปลกๆเหรอครับลุง เออคือเออ เด็กคนนี้ กำลังดูตู้ขายหนังสือผู้ใหญ่อยู่ไม่ใช่หรือไงวะเนี่ยไม่แปลกใจเลยที่แม่โกรธ อืมเห็นไหมล่ะตู้นี้ใหญ่กว่าตู้อื่นแล้วก็แสงเยอะมากๆเลย
うん。
อืมเออ เอาอย่างนั้นให้เด็กไม่ได้ไม่ใช่หรือไงเนี่ย ฉัน ไม่อยากจะทำให้เด็กผิดหวังแต่คงต้องปฏิเสธแล้วล่ะ โทษทีนะไอ้หนู ฉันรักษาสัญญาไม่ได้หรอกตู้นั้นน่ะ มันเกินตัวนายไปไกลแล้วกลับบ้านไปหาแม่ซะ กลับบ้านไปหาแม่แกซะเฮ้ ท่าใหม่วะเฮ้ บอกบอกบอกผมก่อนดิครับว่าทำไมอ่ะ อืมยังรู้ไม่ต้องรู้ตอนนี้หรอก แต่ว่าผม ผมรู้แล้วนี่นามันน่ะมีหนังสือลับอยู่ข้างใน หนังสือนั่นน่ะ มันถูกห่อด้วยพลาสติกหลายชั้นมันต้องสำคัญมากเลยที่ต้องปกป้องขนาดนั้นพี่ชายของ พี่ชายของเพื่อนผมเขาบอกมาอย่างนั้นน่ะ เออไอ้ที่หุ้มน่ะมันมันไม่มันไม่ใช่สำหรับการป้องกันไม่ใช่สำหรับ magazine ด้วยซ้ำ ถุงยางใช่ไหมสัตว์คือหนังสือที่เขาแจกถุงยางเหรอ <laughs> คือเธอจะเข้าใจเองสักวันหนึ่ง อืมแต่ผมอยากเข้าใจเลยนี่นะ เขาบอกว่ามันน่ะจะช่วยให้มีความรู้มากขึ้น มันไม่ใช่อะไรที่เธอควรจะเรียนรู้ตอนนี้หรอกนะ เอ่อเอาอย่างนี้ฉันน่ะเป็นผู้ใหญ่และฉันยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำมันเป็นเรื่องที่ ลึกนะลึก อ๋อเป็นหอบหอบมองไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นแฟร์เลยคุณบอกว่าคุณจะซื้อให้ผมอ่ะผู้ใหญ่โกหก เออผมจะโตเป็นคนโกหกด้วยเหมือนกันใช่ไหม ผมไม่อยากโตเป็นคนเออ เอา <laughs> ดึงดราม่าได้อีกแล้ว ตอนฉันเป็นเด็กเนี่ย ฉันก็คิดเหมือนกันนะว่าผู้ใหญ่เนี่ย มันไม่แฟร์ซะเลย และฉันก็เป็นคนที่ไม่แฟร์คนนั้นนะเนี่ย บ้าจริง <laughs> What เอาละ ผู้ชายไม่ถุยน้ำลายใส่หัวตัวเอง ฉัน รักษาสัญญา และเดี๋ยวฉันจะไปซื้อของให้นายเอง เอ๊ะ คุณจะไปซื้อเหรอ
ああ。
เออแต่สัญญาก่อนนะว่าห้ามบอก แม่ของเธอน่ะ ไม่ว่าเหตุใดก็แล้วแต่ ว้าว คุณจะเอา magazine ให้ผมเย้ โอเคโอเค ถ้าสมมุติว่านายอยากจะให้คนมองว่าเป็นผู้ชายนายก็ต้องเงียบแล้วก็ใจเย็นโอเค อืมโอเคขอโทษทีครับพี่ชายขอบคุณมากนะที่ช่วยผม เอาละอย่าคาดหวังอะไรมากนั่นละ เออ บ้าอะไรวะเนี่ยแม่งโคตรจะโกงกับโกงเกรียนเลย ฉันสัญญากับเด็กแต่ฉันเอาหนังสือให้เด็กไม่ได้อะทำยังไงดีวะเนี่ย ดูสายตาอันแสนจะสว่างก็ โอ้โหซูมซะใกล้สุกสว่างไกลขนาดนี้เด็กนี่มันอนาคตไกลเลยอะ ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้แต่ เออยังไงก็ต้องรักษาสัญญาสินะ เอาละฉันจัดการได้ นี่มันอันตรายเกินไปถอยไปซะ เอาละไปกันเลย
ん
อืมใครมา เออเหนื่อยจังเลย โอ้ย ในที่สุดก็ได้เวลาพักจนได้ มึงคนโรคจิตเหี้ยๆคนทำงานช่วงเวลาพักอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ん
เฮ้ โอ้ยไอ้ผู้ชายคนนั้นทำอะไรกันล่ะนั่นนะเฮ้ โอ้คุณเธอก็รู้นี่ว่ามีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้นั่นน่ะสินะ <laughs> แหมคงจะเหงาเลยสินะต้องหาหนังสือมาอ่านช่วงกลางคืน กูโดนเข้าให้แล้ว <laughs> หน้าก็ไม่ได้หลังก็ไม่ดี แต่ว่าเอาเด็กมาซื้อหนังสือด้วยนะ น่าอายน่าอาย เฮ้ยเขาเขาเขากำลังเดินมาเงียบก่อน
ん
เกิดอะไรขึ้นหรอครับพี่ชาย คุณจะไม่ซื้อให้ผมหรอ เออ แน่นอนแต่ มันไม่ใช่อย่างนั้นคือแบบว่า ถ้าสมมติว่าผู้หญิงคนนั้นเห็นฉันซื้อแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะสะพัดไปจากไหน คงต้องรอให้พวกนั้นเดินไปก่อน โอ้ โอ้โหไอสัตว์ซิทคอมจริง <laughs> อ่าประธานคิริวเฮ้อ
ん
ด่านี้ มึงด้วยเหรอเนี่ย
何？
มารีนะมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ทำไมที่นี่ทำไมตอนนี้วะ พี่ชาย เออไม่มีอะไรหรอกโอเค แค่ซื้อหนังสือโป๊ลำบากที่ไหน อ่าเอามาทำตรงนี้เหรอคะ เออก็เดินเล่น เธอล่ะมาทำอะไร ก็แค่พัก อืมเวลามาพักน่ะฉันก็จะมาพักที่สวนสาธารณะนี้นะคะ มานั่งเล่นแล้วก็ อืม นั่งอยู่ตรงมามานั่งตรงนั้นนะคะ เออโอเค โทษทีนะพอดีฉันกำลังยุ่งอยู่นะ อ่ะแน่นอนค่ะเจอกันนะคะ <laughs> คงต้องรอก่อนแล้วก็หาโอกาสดีๆ เดี๋ยวก่อนนะ
うーん。
เขามีลูกด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ซื้อหนังสือห่อปกคิริวจะต้องไปที่ตู้ซื้อหนังสือโดยที่ห้ามไม่คนเห็นถ้าโดนเห็นคิริวจะเขินและกลับมาอยู่ที่เดิม สามารถยกเลิกได้โดยการคุยกับเด็ก เอาละเริ่ม quest อันแสนน่าอับอายนี่กันเลย <laughs> เย้ เออ โอ้ประธานคิริวทำอะไรเหรอคะ เออไม่มีอะไรแค่เดินเล่นน่ะ เออโทษทีนะแต่ยุ่งอยู่ <laughs> แน่นอนค่ะงั้นเจอกันใหม่นะ เออ กลับมาอยู่ที่เดิมไอ้สัตว์ เฮ้ยเชี่ยมีหันด้วย แล้วถ้าถ้าเจออีป้า ถ้าเจออีป้าเป็นไงวะ หึ โอ้นั่นดูนั่นสิ ผู้ชายคนนั้น ต้องซื้ออะไรจากตู้นั้นแล้วล่ะตอนเนี้ย <laughs> แหมน่าเกินน่าสงสารเหงาจริงๆทำไมเธอไม่ไปคุยแก้เหงาให้เขาหน่อยล่ะยะ อิวไม่อ่ะ สงถ้าเจอฉันน้ำลายไหลแน่เลยอ่ะแหม คงจะน้ำลายสอถ้าได้คุยกับผู้สาว <laughs> ผู้ชายนี่มันคนป่าจริงๆใจเนี่ยมีแต่เรื่องหยาบกระด้าง ถอยก่อนดีกว่า ไม่รู้เลยว่าพูดนี้จะพูดอะไรได้อีก สะเอ้ย โอ้ย โอ้โอ้โอ้เชี่ยทำไมกูต้องมาจริงจังขนาดนี้ด้วยเนี่ย มันจะเดินโอเค แล้วก็ทำไงต่อ โอ้ อืม ถอยก่อนดีกว่า <laughs> เอ๊ะโอ้ โอเคตรงนี้ปลอดภัยเฮี้ยๆหวังว่าจะหันมาไม่เห็นนะเห็นไหมวะ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น อุ้ย โอ้โห เอา โอ้ <laughs> เชี่ยยากสัตว์ เฮ้ย position การยืนแม่งโคตรยากอะ มาแล้ว อืม <laughs> ยิ้มทำเหี้ยอะไร
うまくいったな。
<laughs> เยาวชน ว้าว คุณพี่ชายเจ๋งสุดยอดไปเลยครับ เอาละนี่มันไม่เจ๋งเลยแม้แต่น้อย ไม่อะคุณเนี่ยคือฮีโร่ของผมเลย ได้โปรดได้โปรดขอขอผมดูได้ไหมอะ ก่อนที่ฉันจะให้นายนะ ต้องสัญญาก่อนนะ เออ
ああ。
นี่นะสำคัญมาก ห้ามเปิดแมกกาซีนนี้จนกว่าจะถึงบ้าน แม้กระทั่งจะถึงบ้านแล้วห้ามให้แม่เห็นเด็ดขาดนะ เอ๊ะ แล้วแล้วถ้าอย่างนั้นผมผมจะอ่านมันที่ไหนล่ะครับ ห้ามให้ใครรู้ เธอจะอ่านได้ต่อเมื่อเธออยู่คนเดียวโอเค โอเค ผมเข้าใจแล้ว และก็เอ่อ มีอีกเหรอ นี่คืออย่างสุดท้ายแล้ว ห้ามซ่อนใต้เตียงเด็ดขาดมันไม่ปลอดภัยนี่เธอคิดมึงผ่านมาแล้ว โอเค ผมไม่เข้าใจหรอกแต่ว่ามันดูสำคัญมากเลยอะ ดีมากเด็กน้อย อ่ะ ขอบคุณครับพี่ชาย ผมผมจะรักษามันไว้ตลอดไปเลย มันไม่สำคัญขนาดนั้นหรอก <laughs> มันจะมีวันที่เธอน่ะไม่ต้องการใช้มัน แค่ เดินทางกลับบ้านระวังหน่อยนะ อืมครับขอบคุณมากเลยนะ อ่าโตเป็นเด็กที่แข็งแกร่งนะเด็กน้อย เออ อืม ลำบากเหลือเกินนะเป็นผู้ชายเนี่ย งีบงีบงีบ เกม <laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> เลขารู้แล้วว่ากูประธานข่าวว่าวไอ้สัตว์ ชิบหายละ ไม่นะจัง เธอรับทราบจนได้สินะ ฉันไม่ใช่ประธานคนคุยที่เธอคิดหรอกฉันคือประธานขาว่าว <laughs>